ก็มากันแบบไม่ทันตั้งตัวกับอีกหนึ่งขบวนการที่จะมาฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี นั่นก็คืออาบะเรนเจอร์ที่จะมาในชื่อตอนว่า BAKURYU SENTAI ABARANGER ทเวนตี้ ยกโทษให้ไม่ได้อาบะเระที่จะได้เหล่านักแสดงชุดเก่ากลับมาครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเรียวกะ ยูกิโตะ รันรุ อาสึกะ และคุณหมอนาคาได ในส่วนของเรื่องย่อก็คือ การต่อสู้กับเอเวอเรียน ได้จบสิ้นลงไปแล้ว แต่อันตรายครั้งใหม่ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าของเรียวกะและเพื่อนๆ ที่กำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี พวกเขาทำการบาคุริวเชนจ์และเข้าต่อสู้ แต่การกระทำของพวกเขากลับถูกผู้คนมองว่าป่าเถื่อนและบ้าคลั่งในโลกยุคเรวะนี้ หรือความถูกต้องของฮีโร่อย่างพวกเขาจะล้าสมัยไปซะแล้ว และก็แน่นอนว่าใน วี ซี Next ตอนนี้ก็จะมีร่างพิเศษของอาบะเรดในชื่อว่า Super อาบะเร Max อาบะเรนเจอร์ครบรอบ ยี่สิบ ปี ก็จะเข้าฉายแบบจำกัดโรงที่ประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ ส่วนแบบแผ่นก็จะวางขายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลย ซึ่งก็จะมาพร้อมกับซูเปอร์บาคุริวเพลทหน้ากากสำหรับเปลี่ยนกับไดโนเบรสเพื่อใช้ในการแปลงร่างเป็นซูเปอร์อาบาเละแม็กซ์นั่นเอง ส่วนใครที่ยังไม่มีไดโนเบรสทางบันไดก็ได้ทำการออกไดโนเบรส Memorial Edition ออกมาด้วย นักแสดงกลับมากันครบแบบนี้ ผมว่าเตรียมรอไดโนคอมมานเดอร์ของอาบาเละแบล็กและหน้ากากสำหรับเปลี่ยนของอาบาเละคิลเลอร์กันได้เลย นอกจากนี้ทาง ที ที เอฟ ซี ก็ประกาศกันว่าจะมี spin-off ตอนพิเศษเพิ่มเติมมาด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโปรเจกต์ครบรอบ ยี่สิบ ปีของอาบะเรนเจอร์ที่เรียกกันว่ามากันแบบเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะผมได้ยินว่านักแสดงที่รับบทลันลุได้ลาออกจากวงการบันเทิงไปแล้ว แต่ได้กลับมาแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าดีใจมากๆเลย ในส่วนของข้อมูลอื่นๆ ก็ยังมีน้อยมาก เพราะผมเดาว่ากว่าจะฉายก็ช่วงปลายปีหน้ากันเลย ที่น่าสนใจก็คือจะแต่งเรื่องยังไง ให้คุณหมอนาคาไดหาทางกลับมาได้ เพราะตอนที่ได้ไปรับเชิญในโกไคเจอร์ก็บอกกันเลยนะครับว่าเป็นวิญญาณไปแล้ว ก็ไว้มารอดูกัน แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับการกลับมาอีกครั้งของอาบะเรนเจอร์ก็มาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ